นี่อะไรครับอาจารย์ตะกรุดเสือฮะ
กดหนังหน้าผากเสือ
เหมือนกับหลวงพ่อเต๋หลวงปู่แย้มเลยอะ
ใช่ทำตำราเดียวพ่อแต่พ่อแย้ม
ตำรานะครับอาจารย์ทำไว้นานหรือยังครับ
อืม โอ้ยนานมากตั้งแต่ปี51 51
ปี 51 2511นะครับทำเป็นสองห่วงเนาะร้อยเอว
นานมาก สองห่วงใช่
มีอานุภาพไปด้านไหนครับ
เสือหนึ่งท่านจะป่าแล้วมหามา
มหาอำนาจเนาะเด่นๆเลยนะ
มหามาแคล้วคลาด
มหาแคล้วคลาดนะไปทางนั้นนะไปทางนั้นนะตามตำราหลวงปู่
ใช่ แต่เราเน้นทางเสน่ห์ไปด้วย
ใช่ไม่งั้นจะอดตายนะครับ
เพราะเสือท่านเป็นเจ้าป่าก็จริงแต่มี เป็นจ่าฝูงแต่มีตัวเมียเยอะเพราะอะไรเพราะมีเสน่ห์
เขามีเสน่ห์นะ
ใช่ไง
น่าสนใจคนอยากเห็นเลยนะเสือนี่นะคนต้องไปอยากไปคนมนุษย์ยังเห็น
ใช่ ถูกไงเสน่ห์เมตตามหาอำนาจ
ทำไว้เยอะไหมครับ
ทำไว้39ดอก
39 ดอกมีตำหนิชัดเจนไหมครับ
อ่า
มี
ตำหนิเราไม่ได้ทำแต่คือไม่มีใครเหมือนแน่นอน
ไม่มีใครเหมือนนะมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะ
ใช่
ถ้าคุณไปเห็นสองห่วงแบบนี้ นะครับ
มีแค่สายคำปฐมเท่านั้นที่จำ
ใช่ โอ้นี่ถ้าใช้ไปนานๆนี่คงฉ่ำไปเลยนะ
ช่ำ สมาธิก็ช่ำเขาจะ ใช้นานๆเขาจะตีเป็นหลวงพ่อเต๋พระแย้มใช้นาน
ใช้ไปนานๆเหมือนตะกรุดโสรสของพี่อะ
ๆอืม
ใช้ไปนานๆนะ โอ้โหเป็นหลวงตาวาดไปเลยนั่นน่ะก็หลวงตาวาดเสกจริงๆแหละ
ใช่ ท่านเสียปี59แต่ว่าท่านยังอยู่นี่ ตอนนั้นท่าน45ท่านยังอยู่
เนาะ
เพราะท่านก็ทำออกมาได้อยู่แล้วของท่าน
ใช่
แต่ของท่านของเราคือมันแยกแยะที่โค้ดต่อไปเฉย
โค้ดเนาะเราไม่ได้ใส่โค้ดเข้าไปแต่เป็นที่รู้กันว่าเป็นของเรานะ
ใช่
อันนี้ก็